สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Nvidia Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ OverclockZoneTV นะครับวันนี้อยู่ในช่วง
ครับผม
News Update
อ่า
อยู่กับผมนัทมิสเตอรี่
แล้วก็ผมนายไอซ์ครับ
เหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยนชื่อนะ
ยังครับ
ยังใช้ชื่อนี้
ใช่
ยังโอเคอยู่นะ
อ่า
วันนี้วันอาทิตย์สบายๆ
ครับผม
เราก็มาอยู่ที่งาน
commart Comtech สองพันสิบสอง สิ้นปี
โอ้สิ้นปี
ครับผม
มีของมาขายกันกระหน่ำเลย
ลดราคา clearance กันเต็มที่
เต็มที่เลย
ก็สิ้นปีแล้วนี่
ใครอยากโดนอยากได้
อ่า
มาเลย
ครับผม
งาน Commart
แน่นอน
โอ้โหศูนย์ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ใช่แล้วครับ
นะครับ วันนี้ News Update เราก็มีข่าวมาฝากเยอะแยะเลย
อ่าฮะ
เราก็ถือโอกาสมาอ่านที่นี่เลย
ใช่ ก็มีงานแล้วนี่ ก็เลยออกถือโอกาสออกนอกสถานที่ไปเลย
อ่าทีเดียวเลย
อ่า
มาที่ข่าวแรกเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เป็นอ่าวงี้ดีกว่า
อ่า
ผมได้ยินมาว่า
ว่า
ทาง ASUS เนี่ยเขาเคาะราคาออกมาแล้ว
เพราะราคาอะไรครับ
ในส่วนของ ASUS Nexus เจ็ด
อ๋อ ASUS Nexus เจ็ด
แต่เป็นตัว สามสิบสองกิกนะ
ครับ
เพิ่งมาสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เลยครับ
อ๋อ ราคาเพิ่งออกมาเลยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ หลังจากที่มีการเปิดขายตัว สิบหกกิกไป
อ๋อ ก่อนหน้านี้
เมื่องาน Thailand Mobile Expo ที่ผ่านมา
อ๋อเมื่อหลายเดือนก่อน
ใช่ตัวนั้น
ครับ
สิบหกกิกเขาก็ขาย เก้าพันเก้าร้อย
อ๋อ ตอนนี้มาใหม่
ใช่ครับ ASUS เขาราคาตัว สามสิบสองกิกออกมาใหม่
ครับ
อยู่ที่เท่าไหร่
ได้ข่าวว่าราคามันใกล้ๆกันเนี่ย
อ่า ไม่ใกล้เลยแหละ
ไม่ใกล้เลยเหรอเป๊ะเลยเหรอ
เป๊ะเลยแหละ ครับผม
เก้าพันเก้าเหมือนกันเหรอ
สามสิบสองกิกก็อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท
โอ้โห
สุดๆอ่ะ
งั้นคนที่ซื้อสิบหกกิกไปก่อนหน้านี้คงเซ็งแหละผมว่า
หน่อยอ่ะ
เพราะว่าตัวสามสอง เก้าพันเก้า
ใช่
อืม
แล้วพอเราเห็นข่าวเนี่ยเราก็เลยอยากมาดู
อย่ามาดู
ให้เห็นว่ามันจริงไหม
นี่ไง
อ่า
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
ASUS Nexus เจ็ด
สามสิบสองกิกนะครับ
นะครับ ใครมีข้อสงสัย
น่
รีวิวเข้าไปดูที่ Overclock Zone ได้
มีแล้ว
มีพระเอกหน้าหล่อมารีวิวเจ้าตัวนี้อยู่นะครับ
ไอ้หนวดอีกแล้ว
นี่เลย เก้าพันเก้าร้อย
อ่า จัดไป
มาดูได้ในงาน Commart
มาทันครับ ยังทันอยู่วันนี้
ยังทันยังมีเวลาอยู่นะครับวันนี้ครับผม เก้าพันเก้าร้อย
อ่า
นี่แค่ข่าวแรก
ข่าวแรกก็จุใจแล้ว
สนั่นขนาดนี้
ครับ
ข่าวต่อไปจะสนั่นขนาดไหน เราไม่มีแค่ข่าวเท่านั้นที่เราจะมาฝาก
เรามีอะไรอีก
เราเอาข่าวมาฝากด้วย
ความขาว
ไป
ไปดูความขาวกัน
เราไปหาข่าวกันก่อน ตามมาเลยครับ
ค่ะช่วงเวลานี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในช่วงเวลา
เอาละครับเราก็มาอยู่ที่หน้าบูธโตชิบ้า
และจะเป็นข่าวอะไรไปไม่ได้
ถัดไปลากันไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
นอกจาก Acer
ไม่ใช่
จะบ้าเหรอเป็นข่าวของโตชิบ้าสิครับ
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
นะครับข่าวของโตชิบ้าเนี่ยที่ผมจะเอามาฝากในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของระบบการผลิตหรือรายการผลิตของเขา
ครับผม
ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าโตชิบ้าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเขามีฐานการผลิตอยู่ที่บ้านเราปทุมธานี
ตรงไหน ปทุมธานี
ครับเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ก็ประสบปัญหาน้ำท่วมอย่างรุนแรง
มหาภัยพิบัติ
ใช่ครับก็เขาใช้เวลาประมาณหนึ่งปีในการฟื้นฟู
ปี ครับ
อ่าเขาเรียกอะไรโรงงานการผลิตของเขาที่จะผลิตชิปสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ต
ครับ ก็ชื่อโรงงานก็บอกอยู่ว่าเซมิคอนดักเตอร์
ใช่ครับตอนนี้โรงงานการผลิตของเขาเนี่ยพร้อมแล้วที่จะมีระบบการผลิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อ
หลังจากที่ปิดปรับปรุงไปกว่าหนึ่งปี
ื ม คือสามารถกลับมาผลิตได้ใหม่
ใช่แต่เขาไม่ได้อยู่ที่เดิมนะ
ครับผม
เขาย้ายจากปทุมธานี
ไปอยู่ที่
ปราจีนบุรีซึ่งเขาคิดแล้วว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่น่าจะโดนน้ำท่วมอย่างแน่นอน
แน่นอน
แน่นอน
มาแน่
ตอนนี้นะครับระบบโลจิสติกหรือระบบการเครื่องจักรทั้งหลายเขาก็พร้อมแล้วกว่า
ๆอ่า
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม
พร้อมที่จะกลับมาผลิตตัวชิปแล้วก็ชิปแหละ
ตัวเดียวเลย
ชิปสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตของทางโตชิบ้า
คือ มั่นใจได้แล้วว่าตอนนี้โตชิบ้าพร้อมที่จะผลิตแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เออก็หลังจากที่ห่างหายไปหนึ่งปี
จ้ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวโตชิบ้าที่เรามาฝาก
ครับผม
อ่า
เสร็จข่าวคุณแล้วใช่ไหม
ใช่
งั้นไปดูขาวต่อไปดีกว่า
ขาวหรือข่าว
ขาวนี่แหละ
อ่ะไปตอนนี้เราอยู่บูธไหนครับคุณไอ
บูธ Windows เก้าครับ
Windows แปด
นอ
เก้ายังไม่มา
จ้ะ
ตอนนี้เนี่ยหันไปทางไหนก็มีแต่ Windows แปด
ทั้งงานอ่ะ
กำลังมาแรงเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
นะครับเราก็มีข่าวของทาง Windows มาฝากด้วยเหมือนกัน
อ่า
ตอนนี้นะฮะทาง Microsoft เนี่ยเขาแก้ปัญหา Fragmentation
Fragmentation
นะครับของ DirectX สิบเอ็ดจุดหนึ่ง
อืม
ที่มีสำหรับ Windows แปด
เท่านั้นหรือเปล่า
ซึ่งเขาบอกว่า Windows แปด เท่านั้นเพราะว่าตัว Windows เจ็ด เนี่ยจะเป็น DirectX สิบเอ็ด
นะฮะ
แปด ก็จะเป็น DirectX สิบเอ็ดจุดหนึ่ง
จุดหนึ่ง
ซึ่งไม่สามารถเอา สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยไปใช้กับ Windows เจ็ด ได้
ไม่ได้
เพราะว่า Windows เจ็ด หรือ Vista เนี่ยใช้ DirectX สิบเอ็ด
ธรรมดา
ใช่ครับซึ่งเขาบอกว่าสำหรับคนที่ซื้อการ์ดจอใหม่ๆมาแล้วก็อยากจะมีเทคโนโลยีสุดล้ำเนี่ย สามารถใช้กับตัว Windows ตัวล่าสุดอย่าง Windows แปด ได้เท่านั้นครับ พร้อมกับ DirectX สิบเอ็ดจุดหนึ่ง
สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะ
ใช่ อันนี้เขา
กับ Windows แปด
ใช่เขาก็บอกมาแล้วว่ามันแก้ปัญหา Fragmentation ได้
แก้ปัญหาในเรื่องของ Fragmentation
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นข่าวจากทาง Windows
ครับ
ใครที่มีปัญหาเรื่องการ์ดจอก็ไปลองกันดู
อ่า
อ่า
โหลดได้แล้ว
ใช่ ไปลอง จากนี้ไปไหนต่อ
ไปดูขาวถัดไปครับ
ข่าวใช่ไหม
ขาว
ผมก็ย้ำทุกทุกข่าวเลยเนาะ
ก็บอกแล้วว่าพอจบข่าวเนี่ยจะเป็นขาว
อ๋อ
จัดไป ครับคุณนะตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Banana ไอ ที นั่นเอง
ใช่ครับ
อยู่กับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี ครับ
ดังนั้นเราก็มีประเด็นของ เอ เอ็ม ดี มาเนี่ย
ใช่เรามีเรื่องราวของ เอ เอ็ม ดี มาเล่าให้ฟัง
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
ตอนนี้ครับ เอ เอ็ม ดี เนี่ยประกาศขายบริษัท
ครับ
หรือว่าประกาศหาคนมาซื้อต่อบริษัทนั่นเอง
เฮ้ย จริงเด็
จริง
เอางั้นเลยเหรอ
คือตอนนี้เขาอยู่ในช่วงของวิกฤต
ครับ
หลังจากปี สองพันหก มาเนี่ย
อ่า
เอ เอ็ม ดี โดนทาง Intel ตี
อ่า
มาตลอด
โดนมรสุมว่างั้น
มรสุมเลยครับ
โดนพายุเปล่า
โดนครับ
แซนดี้
แซนดี้บริด
โอ้โหแซนดี้บิดด้วย
ใช่ครับ
จอกันเลยเหรอ
ไอวี่บริดไม่เกี่ยว
โอ้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แซนดี้บริด
อ่าก็โดนมรสุมไอ้คอทูโอมาใช่ไหม
ตั้งแต่คอทูดูโอปี สองพันหก
ครับ
ก็โดนมาตลอดเลย
อ่า
ก็เลยทำให้ช่วงนี้อยู่ในขั้นวิกฤต
อ๋อ มันเป็นอย่างนั้นนี่เอง
ขนาดถึงขั้นที่ว่าประกาศหาคนมาซื้อต่อโรงงาน
ประกาศหาคนมาซื้อต่อ
ใช่แต่เขาก็ยังมีทางออกอยู่ทางหนึ่ง
คือ
หาคนมาซื้อหุ้น
อ๋อมี
ก็คือขายหุ้นนั่นแหละ
ขายหุ้นด้วย
หุ้นละ สองจุดศูนย์เก้า เหรียญสหรัฐครับ
ไปซื้อไหม
สักร้อยหุ้นไหมครับ
เอาไหมอะ
ร้อยหุ้นก็สองร้อยกว่าเหรียญเอง
จะไหวไหมล่ะ
สองร้อยคูณสามสิบก็ราวๆเท่าไหร่เอง
อืม ไม่เราเนี่ยจะไหวไหม
ไม่ไหว ซื้อสักตัวไหม
อ่าเนี่ย
เซนทอนก็มี เอ หก ก็มี เอสิบก็มี
เอสิบก็มา อันนี้ก็เป็นข่าวจากทาง เอ เอ็มดี
เอ เอ็มดี ใช่
นะครับ ก็หมดข่าวนี้ละ
ไป
เราไปหาข่าวต่อไป
ไปดูขาวต่อไปเลย
เฮ้ยข่าวต่อไป ทางนี้ใช่ไหม
ทางนู้น
เห็นแว่วๆมาทางนี้ใช่ไหมโอเคไปอ่ะตอนนี้เรามาเล่นเราเจอของเล่นใหม่
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าดิ สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
คุณไงคุณถนัดนี่กล้องอย่างเงี้ยเป็นดีเจแคมฟ็อกอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อบ้าแล้วคุณแล้ว
ฮะ
อันนั้นมันคุณแล้วแคมฟ็อกอ่ะ
เรามาเล่าข่าวดีกว่าเนี่ยเราเราเล่าผ่านกล้องนี้เลยอ่ะ
เอาโอเคครับ
เออ มีข่าวอะไรบ้าง
ตอนตอนนี้ครับมีเรื่องราวของการ์ดจอ
เออ
นะครับเป็น จี พี ยู จากทางค่ายเขียวหรือว่า GeForce นั่นเอง
เออเฮ้ยสนุกเหมือนกันเลย
มันตลกกันดีเนี่ย
เออคุณก็เล่าข่าวไปดิ
มันงงงมึนๆ คืออย่างนี้
ฮะ
GeForce หรือว่าการ์ดจอทางค่ายเขียวเนี่ย
เออ
เขาประกาศออกมาแล้วว่า codename ของตัว
ว่า
จี พี ยู เนี่ย
อ่า
ในปี สองพันสิบ สองพันสิบสี่ เนี่ย
สองพันสิบสี่อ่า
จะใช่ครับจะใช้ codename ที่มีชื่อว่า Maxwell
เออ
อ่าหลายคนคิดว่ามันจะมาในปี สองพันสิบสาม
ไม่ใช่ใช่ไหม
แต่จริงแล้วไม่ใช่ครับ
สองพันสิบสามนี่คืออะไรอ่ะ
สองพันสิบสาม ยังเป็น Kepler อยู่
อ๋อ
แต่เป็น Kepler ตัว refresh หรือว่าทำการปรับแต่งนั่นเอง
มาในปีสองพันสิบสาม
ใช่
แล้วสองพันสิบสี่ล่ะ
สองพันสิบสี่ จะเป็น Maxwell แล้ว
Maxwell ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ไอ้กล้องนี่มันยังไง
เฮ้ยผมชอบอ่ะ ซื้อไหม
ผมคุยกับกล้อง
คุณมีอยู่ไหมอ่ะคุณต้องใช้เนี่ยคุณเป็นดีเจ
ผมมีเยอะเลย
Camfrog อยู่
เอาแน่นอน อ่ะโอเครู้เรื่อง
อันนี้จบแล้วใช่ไหมข่าว
จบแล้วครับ
เออเดี๋ยวเรามาเล่นกับกล้องก่อนนี่ขอบคุณ D-Link เลยนะเนี่ย
ขอบคุณ D-Link
ใช่
D-Link ไอ พี Camera ครับ
Live Demo
ใช่ครับทำให้เราเล่น
สดๆใช่ใครอยากได้นี่มาดูเลย
Camfrog สี่จอได้
ผมชอบมากเลยอ่ะ
เหมือนตึบอ่ะ
อ่ะมาที่ข่าวดีกว่า หลังจากที่เราหาความข่าว มาสักพักหนึ่งมาเข้าข่าวกันดีกว่าเป็นข่าวของ Dropbox
อะไรนะ
Dropbox
Dropbox
ก็เหมือนกับเป็น storage ออนไลน์ที่สามารถเก็บข้อมูลฝากไฟล์ได้อะไรได้ซึ่ง Dropbox เนี่ยเขาออกมาประกาศว่าเขาประสบความสำเร็จตอนนี้มีผู้ใช้กว่าหนึ่งร้อยล้านราย
หนึ่ง หนึ่งร้อยล้านราย
ก็คือง่ายๆหนึ่งร้อยล้านคนน่ะ
อ่าร้อยล้านอ่า
ใช่เขาบอกว่าเป็นการเจริญเติบโตในรอบปีเนี่ยสี่เท่าเลยทีเดียว
อืม
ถึงแม้ว่าที่จะมีคู่แข่งเยอะแยะมากมายว่าจะเป็น iCloud ของทาง Apple
Apple เนี่ย
เขาก็ไม่ไม่กลัว
ครับ
เพราะว่ามีคนเข้าไปใช้เยอะมากอย่าง ส่วนหนึ่งคนที่ใช้ Android เนี่ยก็สามารถใช้ Dropbox ตรงนี้ได้ด้วย
ใช้ได้
ใช่ครับซึ่ง Dropbox เนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากมี
มีตาเจ้าของใช่ไหม
เออแต่เจ้าของเขาเนี่ยชื่ออะไรนะจูฮิวสตันอะไรสักอย่างเนี่ย
Drew
ดูฮูสตัน
ฮูสตัน
เขาลืมแฟลชไดรฟ์ไว้ที่บ้านเขากำลังจะไปทำงาน
ครับ
เผอิญลืมแฟลชไดรฟ์ไว้
ครับผม
ปุ๊บทำไงอ่ะมีไอเดียเลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยมันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้
อืม
ไอ้วิธีที่ลืมแฟลชไดรฟ์ที่บ้านเนี่ยลืมไปเลย
อืม
ก็เลย create ขึ้นมาว่าเฮ้ยมันต้องมีที่ฝากไฟล์ไว้สักที่หนึ่ง
อ๋อ
เขาก็เลยสร้างไอ้ Dropbox นี้ขึ้นมา
ครับ
มาถึงวันนี้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมาก
อืมมีคนใช้มากมายล้นหลามทั่วโลก
ใช่ครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเขาบอกเขาว่ากันว่าหนึ่งวันเนี่ยมีไฟล์ไปฝากตรงนั้นประมาณกว่า
ครับ
หนึ่งพัน ล้านไฟล์
หนึ่งพันล้านไฟล์
ใช่เยอะนะ
เยอะมาก
เออเอาเขาดิ
ไอ้ไฟล์
อะ
ไอ้ไฟล์
อ๋ออันนี้ภาษาอังกฤษนะไม่เกี่ยวกับภาษาไทยใช่ไหมอ๋อฝากไฟล์ไอ้ไฟล์
ใช่ใช่ ไอ้ไฟล์
อ๋อเออเนาะ
ไฟล์เอ้ย
อันนี้ก็เป็นข่าว
ครับผม
ของ Dropbox
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามีข่าวอะไรอีกบ้าง
เดี๋ยวมีข่าวสุดท้าย แต่ก่อนที่จะพบกับข่าวสุดท้ายเนี่ย
ข่าวสุดท้าย อ่า
ไปหาขาวต่อไปก่อน
เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ข่าวต่อไปอีก
ขาวแล้วไม่ข่าว ข่าวแล้วไม่ขาวขาวอะไรอย่างนี้
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันจะต้องสลับกันไป
มีผมมีลายแทงมาเมื่อกี้
ตรงไหนอ่ะ
มีวัยรุ่นมากระซิบมา
ว่า
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นอีกแล้ว
เราก็ต้องตามลายแทงไป
จับไปเลยดีกว่า
ไปไป
มาถึงข่าวสุดท้ายครับ
สุดท้ายแล้วเหรอ
ฮ่า
ไม่อยากจะสุดท้ายเลยอ่ะ
อ๋อไม่อยากจะกลับใช่ไหมล่ะ
โอ้โห
อ่า
เป็นไงบ้าง อ่าเอาข่าวสุดท้ายก่อนดีกว่า
เอาข่าวสุดท้ายแล้วค่อยมาว่ากันที่ประเด็นสรุป
เออโอเค
เรื่องสุดท้ายครับ เป็นเรื่องราวของ Google Map
เอา Google Map
กับ iOS
อ๋อ
หลายๆคนครับผิดหวังจาก iOS หกจุดศูนย์
ที่เป็น Google เอ้ที่เป็นแมปของเขาใช่ไหม
ที่เป็น map ของตัวเองนั่นแหละ
อ่า
แต่ตอนนี้ครับล่าสุดแล้วทาง
ครับ
Google เอง
อ่า
ออกมาบอกว่า
ว่า
ได้ยอมแล้วก็ได้ปล่อยให้มีการทดลองใช้กับ iOS
iOS ตัวใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง
อืม
เนี่ย
ครับ
อ่าเหมือนกับประมาณว่านะ Google คือ Google กับอ่า Apple เนี่ย
อ่า
เขาคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ๋อคุยกันตลอดอยู่แล้ว
ใช่ Google ก็เลยยอมให้ เรียกว่าอะไรดีอะ Google ไม่ใช่ยอมสิ Google ก็เลยปล่อยให้อ่า
iOS
iOS เนี่ยได้มีการทดลองใช้
สามารถ อ๋อ
ใช่ครับ ได้กลับมาใช้เหมือนเดิม
ก็ ก็คือคนที่ใช้ iOS หรือ iPhone อยู่เนี่ย
อ่า
สามารถกลับมาใช้ Google Map ได้
ใช่แล้ว
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ในส่วนของ iOS หก
ใช่
อื
ทั้งนี้ทั้งนั้น
ม ทั้งนี้ทั้งนั้น
Google เนี่ย
ครับ
ก็ยังบอกอีกว่า
ว่า
เขาเนี่ยจะปล่อยให้ Android
อ่า
ได้โหลดไปใช้กันด้วย
อ๋อไม่เพียงแค่ iOS เท่านั้น
ใช่
Android ด้วย
ใช่
โอ้โห
แต่ตอนนี้ปล่อยให้ iOS ได้ทดลองใช้กันไปก่อน
อ๋อให้ iOS ก่อน
ใช่แล้วครับ
อืมน่าสนใจนะ
น่าสนใจ
อ่าเพราะว่า Google Map เนี่ยตัวของเขาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่
โอเคอยู่แล้วอ่ะ
โอเคเลยล่ะ
คือดีอยู่แล้ว
ใช่
แล้วทำไม iOS หก ถึงได้ใช้แมปของตัวเอง
อ่า
ซึ่งมัน
มัน
มันซับซีดอ่ะ
อย่างที่ทราบกันดีแหละฮะ
มันมันลงมาห่วยอ่ะ
เออ นั่นแหละอันนี้ก็เป็นข่าวจากทาง
Google Map
Google Map
ใช่แล้ว
อืมโอเคเป็นข่าวสุดท้าย
ครับผม
ทิ้งกันไว้แค่นี้
ที่นี่
ที่นี่
แค่นี้
แค่นี้
แต่ถามว่าอยากจะไปไหม
เออ ยังไม่อยากจะไปอะดิ
ถ้ายังไม่อยากจะไป
อ่า
ท้ายของ เนื้อข่าวนี้
อ่า
เราจะมีสรุปช่วงงาน
สรุปนี่คือ
สรุปความขาว
อ๋อคิดว่าบรรยากาศงาน
ก็บรรยากาศงานนั่นแหละ
อ๋อบรรยากาศงานไปด้วย
แต่จะเน้นในเรื่องที่หลายๆคนชอบใจกัน
อ๋อไม่ไม่พลาดอยู่แล้วเราเอามาฝากแฟนๆชาว Overclock อยู่แล้ว
จะเป็นอะไรไปไม่ได้
ครับ
นอกจากความโอโม่
โอโม่ซักผ้า
ความงาม ของสาวๆ น้องๆพริตตี้ครับ
เราไม่เพียงแค่พริตตี้เราก็มี product highlight
อ่า
มาเย็บๆให้ดูนิดหน่อยด้วยอ่า
ถ้ามี อ่าก็คิดเอาแล้วกันว่า
โอเค
product ใหม่กับพริตตี้สวยๆเนี่ย
อ่า
อันไหนมันจะน่าสนใจมากกว่ากัน
ใช่
นะ
ก็ วันนี้วันสุดท้ายยังมีเวลาสำหรับคนที่จะมางาน commart comtech สองพันสิบสอง
ครับผม ครับผม
ไทยแลนด์ครั้งนี้
อ่า
นะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ใช่แล้ว
ไม่ยากใครมีรถแนะนำว่า
ไม่ต้องเอามา
ไม่ต้องเอามา เอ็ม อาร์ ที ชัวร์สุด
ดีสุด
ลงที่สถานีศูนย์การประชุม
ใช่แล้วครับ
แล้วก็เดินมาแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เอารถมาผมบอกได้คำเดียวมาตั้งแต่สิบโมงได้ที่จอดกี่โมงครับ
ไม่มี บ่ายโมงครับ ไม่ต้องเอามาครับ
ใช่ครับชัวร์สุด
ครับผม
โอเควันสุดท้ายใครอยากได้อะไรอยากมีอะไรโอ้โหของข้างในนี่ถูกมาก
แน่นอน
โปรโมชั่นเยอะมาก
แน่นอน
สาวสวยเยอะมาก
แน่นอน
โอ้โห ผมว่าเราก็ต้อง หมดเวลาแล้วแหละ
จริงๆอ่ะเหมือน
งานเลี้ยงไม่มีวันเลิกลา
มีคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรามาวันสุดท้ายทำไม
อ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ย
จริงๆแล้ว
เราไม่จำเป็นต้องมาวันแรกไง
ทำไมอ่ะ
เพราะหลายๆที่เขาชอบมากันวันแรกๆคือเราไม่จำเป็นต้องมาวันแรกหรอกเออเรามาวันสุดท้ายไปเลย
อ๋อ อ่า เรามาทิ้งทวน
เราแน่นอน
หรือว่าทิ้งดุน
ทิ้งเออ
ไปดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมันจะเอ๊ะไปกว่านี้
อย่าเพิ่งรีบปิด
ทำไมอ่ะ
ความขาวรอคุณอยู่
อ๋อโอเควันนี้เราลากันไปก่อนดีกว่า แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ